ลายปีมากๆก็จริงๆหนังมีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าอยากมองหาอะไรที่มีความแตก ก็หนังมีติดต่อมาเรื่อยๆครับแต่อยากมองหาอะไรที่มีความแตกต่างนะครับและเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์มากแล้วก็จริงๆก็ติดตามงานของผู้กำกับแล้วก็ โปรดิวเซอร์นะครับคุณลีมานานนะครับก็ กำลังดูโปรเจกต์ใหม่ของเขาที่จะออกด้วยก็รู้สึกว่าจังหวะดีที่เขาหยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำนะครับ
คือถูกใจทั้งบทแล้วก็ถูกใจทั้งผู้กำกับเลย
ใช่ใช่ผู้กำกับแล้วก็คุณลีด้วยที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็จริงๆก็คุยกันมานานแล้วนะแต่ไม่ได้คุยถึงเรื่องหนังนี้เรื่องนี้เพิ่งคุยกันแค่อาทิตย์เดียวเองแต่ว่าคุยกันคือสนิทกันอยู่แล้ว
บทของพี่พีชจะยังไงคะเรื่องนี้มันจะแตกต่าง
ในบทนี้จะเป็น
ท้าทายยังไงบ้าง
ในบทนี้มันเป็นผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ คิดค้นเรื่องการเดินทางข้ามเวลาเพื่อที่จะกลับไปแก้ปัญหา ใดๆก็ทุกๆคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตที่อยากจะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรานึกกลับไปเนี่ยมีเชื่อว่าทุกคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากแก้ไข นะฮะเราก็พยายามที่จะทำตรงนั้นนะครับซึ่งก็ เอาเล่าแค่นี้ดีกว่า
เออเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
เดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
ก็เรื่องราวก็สนุกมากแล้วก็ เห็นใจคนทำบทเพราะว่ามันเป็นเรื่องไซไฟที่ไม่ใช่เรื่องดราม่าทั่วไปไม่ใช่เรื่องตลกเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีมุมที่เขาอยากนำเสนอแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีมุมของการขายที่จะต้องเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ทุกๆอย่างก็ต้องเอามาประสานกันให้ได้นะครับ
ได้ประกบคุณจิมมี่ด้วย
ใช่ ก็รู้สึกว่า
ได้ร่วมงาน
เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ
ฝากหน่อยแล้วกันค่ะจะได้เปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไง
ฝากนิดนึงค่ะ
ก็ อาทิตย์หน้าจะเปิดกล้องแล้วนะครับก็และคิวที่วางก็ไม่เยอะมากด้วยเพราะว่าอยากรีบทำออกมาซึ่งทางทีมก็ทำการบ้านกันหนักนะครับแล้วก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยสำหรับ ใช้คำว่าขอเป็นตัวแทนของทีมงานทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานนักแสดงหรือว่า ทีมที่ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นนักคิด ผู้เขียนบทโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับเป็นน้องใหม่ที่คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ใหม่ก็ทุกครั้งที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ พลังเยอะพอสมควรนะก็อยากขอกำลังใจจากทุกคนด้วยครับ
ถามถึงน้องเซย่าหน่อย
พอพูดถึงพลังใช่กับคลิปล่าสุด
ที่ไปเจออะไรมา
เป็นไงเห็นบอกว่าทำขนลุกเลย
<laughs> คือจริงๆแล้วตอนนี้ง่ายๆเลยผม ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากครับผมทำแค่คอนเทนต์คือเราทำช่อง YouTube อันใหม่ชื่อกินอินมูก็คือเราเป็นสายมูชอบศึกษาแล้วก็แทนที่ไปมูอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะแวะพาไปทานอาหารอร่อยตามพื้นที่พื้นเมืองต่างๆที่เราไป ก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ ผมเคยไป ถ่ายเทปแรกที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ สิ่งที่เราวางแผนไว้เราไม่ได้ทำเราได้ไปทำอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้แล้วก็มีดราม่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางที่เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าเป็นเรื่องมูทั้งหลายเนี่ย ก็คิดว่ามันจริงๆเป็นคน ที่สนใจเนี่ยคือไม่ได้ท้าทายแต่อยากพิสูจน์ เราก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วศึกษาหลายเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงก็แบบ ก็ไปเจอบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าแบบ มัน มันประหลาดอ่ะก็เลยพอกลับมาบ้านก็เลยมาเล่าให้พี่เจงแล้วก็ลูกๆฟังเขาไม่ get ครับเขาก็ไม่ get ผมบอกโอเคถ้างั้น
ไปเลย
คราวหน้า เดี๋ยวพจะพาไป
เออ
เราก็ไม่เขาถามแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นผมบอกไม่ได้อยู่ต้องไปเจอเอง ก็ตอนนั่งเครื่องบินไปก็ยังคิดว่า จะฟาวหรือเปล่าเพราะพาทุกคนไปเชียงใหม่
อ่า
ปรากฏว่าไปถึงก็เกิดเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้คาดฝันไม่ได้คาดคิดแล้วก็มีเรื่องราวที่ลึกกว่าที่เราคิดเยอะมากแล้วก็ กลายเป็นว่า ช่วงนี้ผมก็เลยจากคนที่มีความรู้เรื่องล้านนาไกลตัวมากๆก็เริ่ม เข้าไปศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็พยายามที่จะเข้าไป ศึกษาอดีต ยุคต่างๆของล้านนาที่ผ่านมานะก็เลย แล้วน้องประกอบกับน้องไปเจอเหตุการณ์ที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะแล้วเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาไม่เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า บรรยากาศก็ค่อนข้างนัวๆอึมครึมเพราะว่ามันมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเขา ตอนนี้เวลาที่ผมช่วงนี้คือถ้าผมว่างวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะบินบางทีบินคนเดียวไป พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไปไหว้ไปกราบใดๆตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เจงบอกว่าน้องขอไปด้วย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 
ค่ะ
ผมก็แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ด้วยวัยอะเนาะวัยรุ่นเขาไม่ค่อยไปไหนกับพ่อแม่แล้วเขาก็มีวิถีชีวิตของเขาเองตอนนี้ก็แบบ พี่เจงก็โทรบอกว่าพรุ่งนี้จะบินน่ะลูกขอไปด้วยนะบอกเสียยาอ้าวจริงเหรอ ก็เหมือนเขาเริ่มแบบ
มีความเชื่อกับด้าน
ตาย
ใช่คือเริ่มสนใจแล้วเวลาสมมติคนในบ้านสมมติว่าแบบมีนู่นนี่นั่นก็ปกติอะอยู่ในครอบครัวก็จะมี
นี้
อยู่กันหลายคนน่ะก็จะมีนู่นนี่นั่นบางที พี่เจงก็อาจจะแบบบ่นนู่นผู้หญิงอ่ะบ่นเป็นเรื่องปกติ น้องก็จะบอกว่ามันมีท่องนะโมไหม <laughs> ซึ่งปกติจะไม่มีไง
เพราะ เห็นเหมือนมีน้องไปพรมน้ำมนต์ไปอะไรที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มิย่านี่ เป็นสายมูแบบแม่มดมานานแล้ว
อ่า
ไม่ได้เพิ่งเป็นแล้วเป็นแม่ม
เป็นมาก่อน
ดแบบ witch สายฝรั่ง
อ่า
เขาจะสั่งไม้มงคลต่างๆมาที่เป็นไม้มงคลมันจะมีไม้มงคลไม่ใช่ไทยนะของเมืองนอก แล้วก็บางวันเนี่ยเราก็อยู่ในบ้านพี่เจงรู้สึกเหมือนบ้านไฟไหม้ก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งดูทำไมควันมันเต็มบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีญาติจุด
ใช่มิย่าเขาก็เดินจุดไม้แล้วเขาก็จะไล่ไปทั่วบ้าน
เป็นมนต์
เสกเสกไปอย่างเงี้ย
เราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าก็กำลังไล่พลังงานไม่ดีออกแล้วก็ทำให้ในบ้านมันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
เบาๆอ๋อ แต่ว่าเซย่าเนี่ยเพิ่งมา
เพิ่งมาเจอ
ใช่แล้วก็ ใช่เพิ่งเซย่าเพิ่งแล้วก็มิย่าก็จะมีหินต่างๆที่อยู่หัวเตียง วันดีคืนดีเขาจะหินพัดจันในมือก็หินออกไปล้างข้างนอก
รับพลังงาน
ไปตัด รับพลังงานคือมิย่าเนี่ยดันมาตลอดเลยแต่ว่าเซย่านี่คือไกลมากแล้วตอนนี้ก็เริ่มสนใจก็ แล้วก็เริ่มบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากเริ่มบวชชีพราหมณ์ศึกษาธรรมะมากขึ้นซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นบวกกับบวกนะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จริงๆแล้วจะไกลเรื่องนี้พอสมควรอย่างเราโอเคเราตรงไหนที่ปังหรือมู
เราไป
ทุกคนผมเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้แล้วไม่ไกลตัวแล้วสามารถทำได้เลยก็ทุกคนก็อยากเข้าไปคือเราทำงานกันเนาะอะไรที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเราก็อยากทำ
แล้วอย่างสิ่งที่น้องเซย่าไปเจอเนี่ยกลับมาแล้วเขามี อะไรกับชีวิตเปลี่ยน
ถ้าเล่าย้อนที่เชียงใหม่ที่ตกใจไหมคะวันที่แบบหันไปเจอแล้วเขาแบบอยู่
ใช่ที่บอกว่าเออน้องมีเหตุการณ์
อยู่ๆร้องไห้
ร้องไห้
ก็
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
คือผมตกใจแต่ผมก็ดีใจที่มันเกิดขึ้นทำให้คือ เราสิ่งที่เราพยายามที่จะอธิบายมันจะได้ไม่เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่คนเดียวนะครับก็ รู้สึกดีใจไม่ใช่คำว่าปิติกว่าไม่ได้ดีใจรู้สึก มันน่าจะถึงเวลาของเขาแล้วซึ่ง อายุ17แล้วเจอเร็วก็ดีกว่าให้อายุผ่านไปแล้วไปเจอเรื่องราวต่างๆในอนาคตแล้วค่อยคิดได้ว่าน่าจะหาวิธีสงบความคิดแล้วก็สงบความรู้สึกด้วยการหันไปศึกษาธรรมะแต่ตอนนี้เจอแล้วคราวนี้ก็หวังว่าวิธีที่เขาจะเจอแล้วการศึกษาการเดินทางของเขาเนี่ยมันจะไปในถูกวิธี
แต่น้องไม่ได้กลัวใช่ไหมคะหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับน้อง
ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัว ใช่เขาไม่ได้กลัวครับ
เรียกว่าตอบคุณ
เขารู้สึกงงไหมคะที่แบบอยู่ๆ
น้อง
เขางงครับเขาก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาเองจริงๆต้อง
เขาก็เป็น
พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะปล่อยเทป EP แรกอยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าไปดูนะครับ
อ๋อ ซึ่งเป็น EP ที่น้องได้สัมผัส
ๆที่ไปเจอกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับนะฮะเป็นของผมเป็น EP 1เป็นเรื่องราวก่อนที่จะไปถึงของน้องเซย่า
อ๋อ
ใช่ก็ผมได้ศึกษาได้เจอเรื่องอะไรประหลาดๆเยอะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นน้องเซย่าเจออะไรอีกไหมคะ
ก็หลังจากนั้น หลังจากที่นั่นก็ยังมี เหตุเกิดขึ้นที่วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่ครับ แล้วเราก็ทริปต่อไปเราก็ไปที่ม่อนกูเวนที่แม่ออมเชียงใหม่ ก็ไปเจอต่อ
เรียกว่าน้องๆเลือกสายได้นะครับเพราะแต่ละคนมันจะมีสายที่ต่างกัน
ไป
<chuckles> เอาดีๆหมายความว่าน้องแบบ
ก็ยังไม่มีอ่ะ
สายไทยสายฝรั่งสายแบบอะไร
ก
เซย่านี่น่าจะมาสายไทย
็คือจริงๆน้องลูกสาวที่บ้านสองคนเป็นถ้าแบบทุกคนเห็นก็จะเห็นน้องเป็นสายฝอเลย
อืม
แล้วก็เรียนอินเตอร์พูดภาษาอังกฤษแล้วเป็นคนรุ่นใหม่ห่างเรื่องนี้มาก
เออ
แต่ตอนนี้เริ่มมีความมูแล้วบางทีกลางคืนเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เราก็แบบอะไรเนี่ยก็โผล่ไปดูปรากฏว่าสวดมนต์กับเพื่อนทางโทรศัพท์ก่อนนอน
โอ
ออนไลน์ใช้ออนไลน์เข้ามา
ส่วนเขาว่าว้าวเฮ้ย
อันนี้คือเซย่าใช่ไหมคะ
โลกใช่โลกมันเปลี่ยนไปเนาะมันมีคนมีการสวดมนต์แบบว่า
แบบนะโมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
featuring ออนไลน์
เออ
เฮ้ยเราไม่เคยได้ยินนะสวด featuring ออนไลน์กับเพื่อน
ค่ะ
เออ
คือโทรไปโอเคมาสวดมนต์กันแล้วเดี๋ยวเข้านอนแล้วก็เป็นเสียงออกมาจากโทรศัพท์แล้วลูกเราก็สวดแล้วก็ ก็ดีนะอย่างน้อยที่สุดก็มีที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจ
แสดงว่าเขาเริ่มสัมผัสมันเป็น moment ที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งครอบครัวเป็นสายมูหมดแล้วเลย
ก็ <laughs> ประมาณนั้น
เหลือโรเตอร์
โรเตอร์ก็ด้วยครับโรเตอร์ก็อยู่ด้วยใช่โรเตอร์ก็จะแบบเขาก็จะเป็นเด็กแต่ว่าเขาจะเห็นทุกอย่างแล้วเขาก็รู้สึก
ด้วยแล้วด้วย
Amazing กับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นก็เหมือน
ที่พี่ๆเขาทำ
เขาเห็นผมเห็น พี่เซย่าเกิดอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็น มิย่าก็แบบเป็นแม่มดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว้าวก็
เซย่าเขาเล่าให้น้องฟังไหมว่าเขาเกิด
เขาก็จะคุยกันเองผมเห็นเขาก็คุย
อธิบายไหม
อ๋อ
กันเองก็ถามว่าแจ้เป็นไรทำไมอยู่มันร้องไห้เนี่ยไม่อายคนเขาเหรอเนี่ยคนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้เออ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาคุมตัวเองไม่ได้
ก็ ใช่ครับใช่ครับก็ที่วัดเจดีย์หลวงที่ทุกคนเห็นคลิปนั่นก็อันหนึ่งแต่ที่ม่อนกูเวนนี่ก็เดือดมากครับม่อนกูเวนเดือดมากอยากให้ติดตามชมก็จริงๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าผมทำกับอาจารย์ลินอีกคนเขามีพื้นฐานมีลูกศิษย์เยอะอยู่แล้วประมาณน่าจะหลายแสนก็จริงๆทำกันดูกันเองแต่ว่าตอนนี้มัน
ค่ะ
ด้วยสิ่งที่เราทำมันอาจจะตรงความรู้สึกหลายๆคนก็เลยคนเลยสนใจ
อนาคตพี่ห่วงอะไรน้อง
ไม่มีครับตอนนี้คือสำหรับเซย่าน้อง17ตอนนี้กำลังปิดเทอมกำลังรอขึ้นปี2ในเรื่องการเรียนก็ดีงามได้ น่าจะได้ ก็จบเกรด4เต็มทุกวิชา
อืม
ใช่เก่ง
ให้รางวัลอะไรไหมคะตบรางวัลอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแล้วก็ เรื่องงานก็เขาก็ยังร้องเพลงอยู่เรื่อยๆก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวตัดสินใจ ทำโปรเจกต์ของเซย่าของมิย่านี่เพลงใหม่ใกล้ออกแล้วนะครับก็
ของเซย่านี่เป็นโปรเจกต์ที่ไทยไหมคะเป็น
ขออุบไว้ก่อนครับแต่ดีงามแน่นอน
อ่า
แล้วอาการป่วยของน้องอะ
<laughs> ก็เนี่ยที่เป็นกำลังจะพูดว่าที่ยังเป็นห่วงอยู่มากๆคือเรื่องอาการป่วยเขาเนี่ยแหละคือ มันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นแต่มันก็สวิงกลับมาตอนนี้ถ้าไปตรวจค่าไทรอยด์ก็ต่ำ ก็ยังมีผมร่วงบางๆแล้วก็น้ำหนักก็ยังสวิงขึ้นอยู่นะครับก็ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมหันมาสนใจเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่า แพทย์แผนปัจจุบันที่โรงพยาบาลเราก็ทานยาฮอร์โมนเราก็ทานซึ่งยามันแรงมาก
ก็ส่วนหนึ่ง
แพทย์แผนไทยพวกสมุนไพรเราก็
ก็เอา
เอาด้วย แล้วก็แต่ก็ต้องไม่ให้มันไม่ใช่ทานยาไปแล้ว balance กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ
ให้มัน balance กัน
มันก็ต้องลองทุกวิถีทางสุดท้ายก็เลยไปสายมูจนไปเจอซึ่งสุดท้ายแล้วผมก็ มีความสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษกรรมเก่าที่มันติดมาจากภพใดๆก็แล้วแต่ก็ ถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันเช็คได้หรืออย่างเป็นเครดิตบูโรเนี่ยเราเช็คได้ว่าเราติดตรงไหนใช่ไหมมันก็อยากทำคือแบบว่าเฮ้ยที่มันแก้ไม่หายเนี่ยถ้าแก้ไม่หายของน้องนี่มันคืออะไรอ่ะคือเราทำทุกวิถีทางแล้วแล้ว
มันจะแก้ได้สักทาง
อีกเรื่องที่ไม่ทำคือเรื่องมูเนี่ยกลับไปดูถ้ามันเป็นไม่ได้กลับไปย้อนดูไหมว่าในภพใดๆมันเกิดติดขัดอะไรหรือเปล่าแล้วมันแก้ไขได้ไหมหรือมันเป็นวิถีที่เราจะต้องรับมันแล้วอยู่กันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงครบรอบ21ปีกับภรรยาค่ะยาวนาน
เนี่ย
เป็นไงบ้างคะพี่พี
โมเมนต์เรา
27 ปีก็จริงๆก็รักกันเหมือนเดิมแต่จริงๆพอ moment เนี้ยก็อยู่กันเหมือนเพื่อนแล้วแล้วก็ทั้งสองคนก็จะโฟกัสคือเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อลูกนะฮะเพื่อน้องๆทุกคนของตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วไม่เหมือนผมก็ชิลๆอย่างตอนเนี้ยอย่างซื้อรถเงี้ยผมก็ขับรถคันเก่าๆนะแต่ว่าน้องก็แบบว่าเปลี่ยนรถเอารถใหม่อะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่
อ่า
ไอสำหรับ moment เนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบอยากได้รถดีๆรถเจ๋งๆอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือแค่ขับจากนี่ไปอีกที่นึงหรือไปทำงานก็พอแล้วใช่แต่ว่าให้ซื้อก็ซื้อให้น้องอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากให้
สำหรับใช้งาน
น้องๆเขาโตมาอย่างมีคุณค่าในสังคมมากกว่า
พิเศษยังไงบ้างคะการฉลองครบรอบแต่งงานกับภรรยา
ก็อยู่ก็ฉลองกัน
มีไปทานข้าวดิ
ซึ่งมันจะเป็นอาทิตย์นี้มันจะเป็นช่วง ครบรอบแต่งงาน เดี๋ยวจะมีวันเกิดผมแล้วก็เลยเกิดผมไปอีก3วันก็เป็นวันเกิดมียาเหมือน
อ่า
เดือนมิถุนาเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลของ
เป็นเดือนแห่งเทศกาล
เดี๋ยวจะไปรวบยอดเลยไหม
ครอบครัวเรา <laughs> ก็เรื่องยากอยู่
รวบยอดให้ใหญ่ทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
จะมีพาไปทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยรวบยอดไหมคะพี่พี
ใช่ครับก็อยู่ด้วยกันก็จริงๆก็ทานฉลองกันทุกวัน
อ๋อ
มีของขวัญอะไรให้ภรรยาไหมคะ
ภรรยาเหรอครับแล้วก็ตอนนี้เหรอทำ
เหมือนเปย์ลูกมาเยอะแล้วแบบเปย์เมียอะไร
อันนี้กำลังทำบ้านหลังใหม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือแบบใหญ่กว่าเดิมตอนยังไงคะ
จริงๆบ้านผมอยู่อ่อนนุชครับแล้วก็ตอนนี้ไปทำ Space Harbor อยู่ที่สนามสเก็ตบอร์ดอยู่รังสิตก็ไปซื้อบ้านเพื่อที่จะดูแลธุรกิจ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆไปซื้อตอนนั้นก็เมื่อปียังอยู่ไม่ถึงปีเลยแต่ว่ารู้สึก มันไม่ตอบโจทย์อะเพราะว่าบ้านอยู่5คนแล้วบ้านมันน่าจะหลังเล็กไป
อ่า
ก็เลย
ขยาย
หาที่แล้วก็สร้างใหม่ให้เขา
เป็นของขวัญให้ภรรยา
ใช่
โอเคค่
โอเค
<laughs> ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณค่ะพี่พี
พี่ที่เสิร์ชนะคะ